ซูมกันวุ่น เบลล่าราณี คลิปนี้แฟนโผล่ เจอแซวหาโลเคชั่นแต่งงานกันหรือไม่ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาเจอกันในคลิปนี้เราอยู่ด้วยกันกับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุ๊ยคลิปนี้แฟนโผล่ เบลล่าราณีและหวานใจทายาทตระกูลดังวิวชวิน มีเรื่องให้แฟนๆแห่แซวกันครึกครื้นอีกครั้ง หลังจากเบลล่าได้ลงวีล็อกใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นภาพและบรรยากาศในทริปเมืองซุก สวิตเซอร์แลนด์ กับกับพลอยผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในคลิปมีช็อตหนึ่งที่ทั้งคู่ค่ะได้ผ่านสถานที่ที่กำลังมีคนจัดงานแต่งงานกันด้วย ซึ่งเบลล่าก็พูดขึ้นมาว่าเราไปแจมไหมก่อนจะได้ถ่ายรูปและร่วมแสดงความยินดีกับคู่บ่าวสาว แต่ความพีคมันอยู่ที่ช่วงหนึ่งกล้องได้แพลนไปเจอหนุ่มวิวชวินเข้าพอดี จากนั้นก็เหมือนสาวเบลล่าจะแอบดึงพลอยไปอีกทาง ทำให้ผู้จัดการคนสนิทอดแซวไม่ได้ว่า เธอดึงอะไร เธอดึงอะไร เธอดึงเข้าหรือดึงออกช่วยบอกด้วยตากล้องงง จนสาวเบลล่ายิ้มเขิน และแน่นอนงานนี้แฟนๆเลยไม่พลาดเข้ามาแซวกันสนุกสนานค่ะ หาโลเคชั่นงานแต่งกันเหรอคะ เห็นหนุ่มวิวแวบๆทริปเหมือนได้ไปเที่ยวด้วย ทุกคนจับจ้องว่าจะมีคุณวิวไหม หล่อสะดุดตาสักขนาดนั้น ถึงจะแวบๆแต่ชัดเจน